Keera patch ใหม่ buff โหดขึ้น skill สองลด cooldown ถึง สอง วินาที วันนี้เราจะมาทำ challenge Keera ยี่สิบ kill กันนะครับ มาดูซิว่าผมจะสามารถทำได้ไหม ภารกิจจะยากลำบากขนาดไหน ไปชมไฮไลท์กันเลยนะครับ ตัวที่ สาม ของเรา ใส่เลยไหม ลุยเลยครับผม ไม่ kill ของฉันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้ลาวิล พิกซี่ถ้านายอยากจะออกคลิป นายต้องช่วยเราแล้วตัวนี้
ไปคุยกับลากมะม่วง
มาเลยเพื่อน สวยเพื่อน อย่าอบโอเคขอบคุณครับหก kill ในสี่นาที ยกไปแล้ว ผมหลบโชว์โชว์ความพริ้ว โอ้โหมึงไม่กลัวกูเลย กูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกัน มาดิ อย่าทำงานลาวิวสิบเอ็ด kill ในเจ็ดนาที พิกซี่อยู่ไหน กูจะโดนหรือเปล่า มุดก่อนเลย โอ้โห แม่งอยู่จริง ๆ ด้วยทีเดียวครับ กูถามจริง เมื่อไหรเราจะผ่าน challenge นี้ไปครับนี่ เล่น Keera มาทั้งวันเลย อัพหนึ่งแล้วกันเกมนี้ เข้าเลสกูอีกแล้วสวัสดีเพื่อน ตาย เอากลับมาทำไม ตาย ตายเหมือนกัน แต่มันตายหมดนัดเดียว เออ เริ่มได้ดีหนึ่งนาทีสอง kill แต่กูโดนเวททุกเกมเลยครับนี่ เป็นไรกับ Keera ผมมากหรือเปล่า ลืมนึกเหตุผลหลาย ๆ อย่างดู ข้างล่างตัวเดียวครับผม ตัวที่สามของเรา ใส่เลยไหม ลุยเลยครับผม ไม่ kill ของฉันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้ลาวิล ต่อไหม ลุยเลยหรือเปล่า เหยียบไม่โดน แต่เราเหยียบโดนนะ แล้วเรามุดไง แล้วเราตายอีกแล้ว โอ้โห แม่งคนเลือดเยอะตั้งเยอะตั้งแยะ กูโดน กูตาย มันเข้าบูผมอีกแล้ว omen ผมมา ผมมาช่วยแล้ว จับมันไว้ที ทันหรือเปล่า ไม่ทันใช่ไหมครับพี่
Our Slayer Lane tower is under attack.
Our Slayer Lane tower is under attack.
เฮ้ย มีคนเนียน มีคนเนียน อุ้ยไม่ได้แต่ bijan ต้องตายโอเคครับผมคิวที่สี่ผมมาแล้ว แล้วบาลอชเขาจะทำอะไรผมหลบแล้วผมเหยียบ ผมย่องแล้วผมเบา แล้วผมซัดไปแล้วครึ่งหลอดแล้วผมหลบก่อนหนึ่งทีแล้วมันปาดแบบนี้ผมเหยียบแล้วผมกด punish โอ้โหแม่งเอ้ยตัวที่ห้าของกูทำไมมันยากขนาดนี้ครับเนี่ย เฮ้ยแล้วเพื่อนจับอยู่ Elandorr ulti ไปแล้วผมทำอะไรต่อดีผมอยากได้ kill จังเลยครับพี่ผมเหยียบ โอ้โหแล้วผมคุณยกผมทำไมมีตัวให้ยกยังแยะยังแยะ ต้องไปก็ได้วะ ฟาร์มฟาร์ม อุ้ยโอ้โอ้โอ้มันมากับคลิกซี่ ผมมาเพื่อ last shot โอเค kill ที่ห้าผมมาแล้ว วู้ ดีนะครับเนี่ยสี่นาทีเราก็ได้ไปห้า kill แล้ว ถือว่าไม่แย่นะ ทำเวลาได้ดีอยู่ครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เกินสิบห้านาทีเราอาจจะทำภารกิจยี่สิบ kill เสร็จนะ พิกซี่ถ้านายอยากจะออกคลิป นายต้องช่วยเราแล้วตัวนี้
ไปคุยกับรากมะม่วง
มาเลยเพื่อน สวยเพื่อนอย่าอบโอเคขอบคุณครับ หก kill ในสี่นาที ว่าเกมนี้เราทำได้ข้างล่างจะตายสองตัวเลยเฮ้ยเซเนียไม่มีลง แต่ผมหิว kill มากเลยอ่ะผมไม่ยอมผมมาแล้วผมเอาก่อนเลยตายเถอะเพื่อนเอาโอ้โหเซเนียลทำไมทำแบบอย่างนี้แล้วตัวนี้ผมขอโอเคเจ็ด kill มาหน่อยเพื่อนฝั่งขวาเนี่ยมาคิกซี่กันบ้านเร็ว ตรงกลางสูงมากแต่ขวาเป็นเทลเราจะเหยียบตายได้
Missing in Slayer Lane.
ตรงกลางเพื่อนเรามาแล้ว เขาอาจจะยกแล้วผมกด ulti รอเลยผมจ้องแล้วผมจ้องจะเล่นคุณอยู่ เฮ้ยเทลมึงอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับ
เจอแล้วเจอแล้วครับผมเนี่ย อ๋อตกใจนึกว่าลูเมียลาดกูจากระยะไกลโอ้โหเห็นอุกกาบาตตกใส่หัวพอดีห้าคิวแปดนาทีครับผมเราเลาะอุ๊ยเฮ้ยโอเค ได้ยินเสียงเสียงเร่งเครื่องแล้วผมหลบไปทางซ้าย แล้วผมหลบเฮ้ยอย่าเพื่อนหลบอุ๊ยติดคือไอ้สัตว์ชิบหายโอ้โห เอาไหมนายอยากจะปาดเราใช่ไหมเฮ้ยนายห้าวเกินไปหรือเปล่ามาลอสนายเดินสูงมากคนเดียวนายรู้ไหมว่านายจะเป็นตัวที่เก้าของเรา ตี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 อ่าไม่ต้องโดดนะไอ้สัตว์ นายนี่ให้ความร่วมมือดีนะเนี่ย โอ้เซเนียลโดนโอเค อีกสิบเอ็ด kill
An ally has been defeated.
เดี๋ยวต้องมีคนหนึ่งมากันบ้านครับผม รอเลย รอตรงนี้แหละมีคลิปอยู่หนึ่งตัวให้ Elandorr ดูดเลือดด้วยเขาจะต้องแบบรู้สึกว่าต้องตัวเองจะต้องดูดเลือด
お前はもう死んでいる。
แล้วเขาก็จะมาตรงนี้แล้วผมก็ฉกแม่งเลยครับผมงูฉกยกโชกตายไป โอเคตรงนี้มีมาลอสอีกหนึ่งตัวแล้วผมมุดมาสร้างความกลัวให้กับเขาแต่เขาไม่กลัวผมเลย ไม่หลบด้วย สิบ kill แล้วในเจ็ดนาที คิกซี่ยกไปแล้ว ผมหลบโชว์โชว์ความพริ้ว โอ้โห มึงไม่กลัวกูเลยกูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันมาดิอย่าทำงานลาวิว สิบเอ็ด kill ในเจ็ดนาที เกมนี้มาดีนะครับนี่ แต่มงกุฎแล้วเว้ย โอ้ไม่นะ ทีมของฉันถูกรังแก ใครเป็นคนทำร้ายทีมฉัน มาลอสฉันว่านายช็อกไปแล้วนะฉันโฉบฉันโฉบแล้วฉันหนึ่งไม่ตายโอ้ยลูเมียแต่ก็ทำถูกแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันน่าจะไม่ตายจริงๆนั่นแหละแต่เผื่อมันมีความหวังไงผมก็ร้องไปงั้นแหละเลย omen ครับผมมาแล้วครับผมขอบคุณครับสิบสอง kill อีกแปด kill เท่านั้นนี่คิกซี่ครับใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันเฮ้ยมึงก็มึงก็โหดเกินโอ้โหมาแบบเด็กแว้นด้วยกูตายให้มึงก็ได้ รู้สึกว่าตัวปัญหาที่สุดที่จะเป็นคลิกซี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องซัดคลิกซี่เอ้ยข้างล่างเอ้ยมาแล้วไม่มีไม่มีเข็มขัดเงิน สี่พัน ตัวที่สิบสามพี่มาแล้วน้องอย่าหนีพี่ ให้พี่เถอะตัวที่สิบสามเนี่ยพี่ขอละได้โปรด ได้โปรดยอมพี่โอเคสิบสาม
Enemy. Your tower has been destroyed.
พิกซี่อยู่ไหนกูจะโดนหรือเปล่ามุดก่อนเลย โอ้โหแม่งอยู่จริงๆด้วยทีเดียวครับ กูถามจริงกู damage กูคือแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เซเนียลได้ kill ได้ยังไง กูงงครับใครก็ได้อธิบายเหตุผลให้กูที ขอภาวนาให้ฝั่งตรงข้ามอย่ากดยอมแพ้ โอเคสตาร์บับนูครับจะต้องรีบมีเจาะเวทแล้วเพราะมันจะขึ้นทอยกันแล้วไปเร็ว ไปเร็ว bijan นายจะเป็นคนที่สิบสี่ให้เรา แปะ
An enemy has been defeated.
อะไร damage มันก็มีแค่นั้นแหละคีร่า มาลอดสิบสี่ สิบสี่ได้ไหมได้ไหมอย่าหนีโอ้โหพี่พี่เข้าให้ผมคิวหน่อยเถอะตรงกลางป้อมจะแตกแล้ว omen ฟิกจับโอ้ยสวย เดี๋ยวฟิกเดี๋ยวฟิกแล้วเฮ้ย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 สวยสวยสวยแต่มันช็อกไปแล้วด้วยอ่ะโอ้โหผมไม่พร้อมอ่ะดีนะซื้อโอบมาใช้คุ้มเชียวแต่ผมต้องออกรองเท้ากับซีซีแล้วอ่ะไม่งั้นผมน่าจะโดนแบบเมื่อกี้อ่ะ เราเกลียดคิกซี่เหลือเกิน ผมขอเลือก Staff of Nu ก่อนนะ เฮ้ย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 ผมมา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 ผมชอบผมซัดผมซัดอย่าหนีปล่อยพยานไปแปะโอ้โหไม่ตายเฮ้ยมันแวนส์มาครับผมจังหวะนี้ผมมุดก่อนเลยเฮ้ยแต่เทลครึ่งหลอดแล้วนะเมื่อกี้น่าโดนจัด เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยมันยกไปแล้วอ้าวครับกระสุนมาอ้าวมึงก่อนเลยเค็กซี่ไอ้สัตว์ตัวที่สิบสี่โดนกระสุนแสงไปนะจ๊ะ Elandorr อยู่ตรงนี้ ไอ้นี่มันแวบมานะเมื่อกี้แต่มันติดขื่อ
Ultimate is ready. On my way.
แล้วผมได้ Staff of Nu แล้วครับผม full item ใน สิบเอ็ด นาที มีคนล็อก
Is ready.
ชอบชอบเลยเฮ้ยสิบห้าแล้วซัดมันเพื่อน สิบหกตัวที่สิบหกอย่าหนีอย่าหนีพี่ขอเถอะอย่าหนีหน้าบอไปดิสัตว์ กีฬาคลั่งอีกสี่คิว เราทำได้
Has destroyed a
แต่มันมีอยู่สามตัวแล้วเอ้าโอ้โหลั่นอะไรเนี่ยโลกอะไรของกูเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย
Team has destroyed a
ไม่นะถอยก่อนเพื่อน เราจะเข้าไปโยนกันเหรออ้าวไอ้สนอ
Been defeated.
ตัวธนูปักไป ตูดแตกแต่ผมว่า bijan มันจะล็อกว่ะน่าจะล็อกอิลูเมีย ตอนนั้นแหละผมจะรับ มันเห็นอิลูเมียล่าสุดครับมันจะต้องตามหาอิลูเมีย นี่ไงผมเจอแล้วแล้วเรามีเซเนียล ลาเทลแอนนัทเป็นตัวที่สิบเจ็ดของผมครับ ตัวที่สิบแปดก็คือ bijan ยังไงล่ะ อย่านะ อย่าทำอย่างนั้นอีกสองคิวเฮ้ยทำได้แล้วเพื่อน
Ultimate is ready.
หลบก่อน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอเค โอบเสร็จเกิดแล้วกันไม่รู้สลับทันหรือเปล่า วิสองตัวสุดท้ายทุกคนดูเลือดมาสิครับผมไม่ไหวแล้วผมต้องการโฉบเดี๋ยวนี้หนึ่ง สอง สาม สิบเก้าครับผมกระสุนแสงมา ตัวที่ยี่สิบอีกตัวเดียวเท่านั้นคลิกซี่นายจะช่วยเราได้หรือไม่ระวังคุณช่วยผมได้ยี่สิบเราไว้ให้ Amazing แล้วกูก็ตายเฮ้ยกูลบได้แล้วกูสวนมึงด้วยนะไอ้ ยี่สิบเอ็ดไป มีโอฟแล้วยังไงต่อดียี่สิบสองไหมมันจะล็อกครับผม bijan มันเอาผมแน่มันเอาผมจริง แล้วผมมุดก่อนเลย หลบดีกว่า เอ่อขายโอฟดีกว่าครับ เกิด แล้วก็โอฟดีกว่าแบบนี้ชัวร์กว่าเอ็นเลยเพื่อนเราถึงยี่สิบคิวแล้ว แล้วผมชอบ ไงจ๊ะโอ้โห พวกคุณนี่มีปัญหากับผมจริงๆเลยนะครับผมเกลียดคิกซี่ครับผมผมไปแอดวิว ไงจ๊ะ มีอะไรจะพูดกับพี่เหรอจ๊ะ อะศูนย์แสง ศูนย์แสงศพคนหลุด
Attack the enemy nexus.
เดี๋ยวเฉียวมาโดนเหยียบนะครับ กูเหยียบจริงนะครับกูตายจริงนะครับ เอาป้อมหน่อยครับโบะ ตายครับผมมาลอดนี่ยี่สิบสองคิวยี่สิบสามหรือเปล่ายี่สิบสามแล้วกูตาย กูมีโอบแล้วเพื่อนโฉบ มันเหลาผมมันฟิกแล้วมันจะยิง เราต้องเอาคาร์บอกเกมมิ่งเพื่อเป็นยี่สิบสี่คิว ไปเลยวัยรุ่น กูอบหลบเราโดนวิญญาณกัดตายซะ โอ้ทำกับ เอฟ ซี อย่างนี้ขอบคุณมากที่นายให้ความร่วมมือ ภารกิจยี่สิบคิวของเรา สำเร็จลุล่วงไปได้ดี อันนี้ก็คือคีร่า patch ใหม่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าความโหดของมันนี่ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับมุดเรือๆ skill สองเรือๆแต่ถ้าเอาสาระผมว่าคีร่า patch นี้นี่ก็เก่งเอาเรื่องเลยนะครับ ฆ่าไปยี่สิบสี่ตายสามไปสิบเจ็ดนะครับ เอ็ม วี พี สิบสี่จุดสองทำ damage ไปสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แน่เออโคตรโหด